หืมป้านองน่ากินอ่ะเปรี้ยวปากเลย
เมนูใหม่ทางร้าน ลองชิมให้ป้าก่อนนะว่าผ่านไหม
อร่อยมากเลยค่ะป้า กุ้งก็สด น้ำยำก็แซ่บ
หืมนี่แค่ได้เห็นนะคะรู้เลยยังไงก็ต้องแซ่บ
เนี่ยป้าว่าจะขายถาดละร้อยห้าสิบแพงไปไหม
หนูว่าราคานี้ก็โอเคนะคะป้าเดี๋ยวนี้กุ้งก็ไม่ใช่ถูกๆแล้ว
ตอนนี้ร้านป้าก็เป็นร้านตามสั่งที่รวมทุกอย่างเลย แล้วแบบนี้หนูจะไปกินที่ไหนได้ล่ะคะ เพราะว่ารวมของอร่อยไว้ที่นี่เลย
จ้า
ป้าคะ ตอนนี้หนูหิวข้าวมากเลยค่ะ หนูไม่มีเงินสักบาท หนูขอข้าวสักจานแลกกับลอตเตอรี่ได้ไหมจ๊ะ ทั้งตัวหนูมีอยู่แค่นี้จริงๆจ้ะ
ไม่มีเงินซื้อข้าว แต่ทำไมมีเงินซื้อลอตเตอรี่ล่ะ
นี่พี่ใช่คนนั้นไหมอ่ะที่หนูเข้าไปช่วยที่พี่โดนปล้นวันนั้น
อ้าว นี่น้องนี่ที่เข้ามาช่วยอ่ะ
ป้านองผู้หญิงคนนี้แหละที่หนูเล่าให้ฟังที่เขาโดนปล้นอ่ะ
นี่แกตบฉันเลยเหรอเอามานะเว้ยกระเป๋าอะ
เฮ้ย อย่านะเว้ยไปออกไป
เสียโทรศัพท์คืนก็หาเงินมา
อย่าเอาของฉันไปนะ
ฮะ นั่นโดนปล้นเหรอ อุ้ยเป็นไงบ้างอะพี่นี่มามามาปล้นพี่เหรอ งั้นหนูโทรแจ้งตำรวจให้นะพี่
ไม่ต้อง ฉันไหว
นี่พี่สาวแล้วสรุปไปแจ้งความมาหรือยัง
ไปแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร ตามตัวไปไม่ได้
นี่หนูโดนโจรปล้นไปหมดเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะป้า มันเอาของหนูไปหมดเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวหนูเหลือแค่ลอตเตอรี่ใบเดียว
แล้วทำไมไม่เก็บไว้ล่ะ อาจจะดวงดีได้รางวัลก็ได้นะ
ตอนนี้ปากท้องสำคัญกว่าค่ะ ป้าคะ หนูขอใช้ลอตเตอรี่แลกได้ไหม หนูหิวข้าวมาก
ได้จ้ะหนูอยากกินอะไรล่ะลอตเตอรี่ไม่ต้องมาให้ป้าหรอกเก็บไว้เถอะลูก
ไม่ได้นะคะป้า เขาให้แล้วก็เก็บไว้ดีกว่า เพราะเขาเองก็คงไม่ได้อยากมาขอกินฟรีหรอกใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวจะรู้สึกไม่ดีเอา อีกอย่างถ้ามีคนมาเห็นน่ะ เขาก็จะว่าได้นะคะว่าร้านป้ากินฟรีก็ได้ แล้วมันจะวุ่นวายเอา
ใช่ค่ะ หนูอยากเอาลอตเตอรี่มาแลก แต่หนูไม่ได้อยากขอกินฟรี ถ้าหนูไม่ลำบาก หนูก็จะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
ก็ได้จ้ะป้าขอรับเอาไว้แล้วกัน
ขอบคุณจ้ะป้า
แล้วหนูอยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวป้าทำให้
อะไรก็ได้ค่ะป้า
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวทำกลับบ้านให้ด้วยนะกินมื้อเดียวมันไม่อิ่มหรอก
ขอบคุณมากนะจ๊ะป้า
นี่ป้าหนูว่าเขาน่าจะจำเป็นจริงๆเนาะไม่งั้นคงไม่ทำแบบเนี้ย
หนูจ๊ะถ้าระหว่างนี้หนูยังลำบากอยู่มากินข้าวที่ร้านป้าจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะป้า หนูขอบคุณจริงๆค่ะ
อันนี้จ้ะคงพอนะป้าเพิ่มกุ้งให้แล้ว
ขอบคุณนะคะป้านอง
เป็นไงบ้างตำรวจตามเรื่องให้ได้หรือยังคะพี่ปุ้ย
ยังเลยจ้ะ ฉันคงไม่ได้คืนละมั้ง
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่ยังลำบากอยู่ไหม
โชคดีมากเลยจ้ะที่ได้ป้าหน่องมาช่วย ไม่งั้นนะ คงแย่มาก ทั้งตกงาน ไหนแถมจะโดนโจรปล้นอีก
ป้าเป็นกำลังใจให้นะมากินข้าวร้านป้าได้เลยแต่กับข้าวร้านป้าก็แค่ตามสั่งธรรมดา
แค่นี้หนูก็เกรงใจจะแย่แล้วค่ะ ไว้หนูจะรีบหางานทำนะคะป้า หนูไปก่อนนะ
สวัสดีจ้ะ
นี่ป้าค่าอาหารเนี่ยแพงกว่าลอตเตอรี่แล้วมั้ง
เขาน่าสงสารนะป้าเข้าใจว่าความหิวมันเป็นยังไง
เฮ้ยป้าน้องหนูลืมไปเลยวันนี้วันหวยออกนี่เดี๋ยวหนูตรวจก่อนนะป้าโอ๊ยไม่ถูกอีกแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะโชคดีกับเขาบ้าง
เออนี่ช่วยตรวจของป้าให้ด้วยสิ
ป้านอง ป้าถูกรางวัลที่สองค่ะ
จริงเหรอเปา ไหนดูสิ โอ้ยดีใจจังเลย ถูกรางวัลด้วย
ดูสิป้าถูกเด๊ะๆถูกเป๊ะๆถูกตรงๆเลยอะ
นี่ เธอเช่าบ้านอยู่แถวนี้เองเหรอ เธอรู้ไหมว่าเธอเอาโชคไปให้ป้าหน่องป้าหน่องถูกลอตเตอรี่
เหลากุ้งสดได้แล้วจ้า
โห น่ากินมากเลยอะ กุ้งก็สดด้วย
โห น่ากินมากเลยอะ
กินให้อร่อยนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะตำให้แซ่บๆเลย
ได้เลยค่ะป้า
ป้าคะ หนูเอาเงินมาให้ค่ะ
ได้งานแล้วเหรอลูก
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว หนูได้ของคืนหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าเอาไว้มื้อหน้านะหนูยังไปกินร้านป้าได้เสมอ
ป้าไปเถอะค่ะ แต่ฉันขอลอตเตอรี่คืน
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอให้ลอตเตอรี่ป้าเขาไปแล้ว
แต่เขาคือเจ้าของลอตเตอรี่นะคะป้า ป้าก็ควรคืนให้เขาไปนะคะ
เอานี่บางนาฉันจำได้ว่าหล่อนเป็นคนบอกให้ป้ารับไว้ไม่ใช่หรอ
ก็ตอนนั้นเขาเอามาแลกข้าวไง แต่ตอนนี้เขาเอาเงินมาคืนแล้ว ป้าก็คืนเขาไปสิ
ป้าขอถามคำนึงนะถ้าลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลหนูจะเอาเงินมาคืนไหม
ก็ตอนนั้นหนูไม่มีทางเลือกนี่คะป้า ก็หนูบอกป้าไปแล้วอะว่าเอาลอตเตอรี่มาจำนำไม่ได้เอามาแลกสักหน่อย
โกหก พี่เป็นคนขอแลกมากับข้าวไม่ใช่หรอ หนูได้ยินมากับหูอะ
แต่ฉันได้ยินนะว่าเขาว่าเอามาจำนำและถ้ามีเงินจะเอามาคืน นี่ป้าจะอุบไว้ได้ยังไง
ป้าคะลอตเตอรี่ใบนั้นอะหนูเป็นคนซื้อจ่ายเงินเองกับมือ ป้าจะใจดำกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมีแค่แสนเดียวอะ
ป้าให้ได้เท่านี้แหละป้ามีเงินสดแค่นี้
ป้า ที่จริงป้าไม่ต้องให้ด้วยซ้ำนะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ ส่วนอีกแสนนึงอะเตรียมตัวไว้เลย เดี๋ยวฉันมาเอา
นี่ นี่แกสองคนน่ะจะตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่า
เปล่า ไม่มี
นี่ป้า ที่จริงป้าไม่น่าให้ไปเลยอ่ะ จริงๆมันเป็นของเรา
ช่างเถอะป้าไม่อยากมีปัญหา
เหล่ากุ้งสดกินนี่นะครับป้า ส่วนข้าวผัดเอากลับบ้าน
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะไปนั่งก่อนปะ
ป้าไปเร็วคนนั้นน่ะมันเป็นโจรไปเร็วป้าไปเร็วไป
เป็นอะไรโจรอะไรของเธอ
ตัวไอ้คนนี้ละป้าที่ฉันเล่าให้ป้าฟังอะว่ามันปล้นพี่ปุ้ย แล้วไหนว่าตำรวจจับไปแล้ววะป้า
อ้วนอะไรนั่นน่ะเป้ลูกค้าป้าเอง
เมื่อกี้ว่าไงนะ ปุ้ย ปุ้ยเหรอ ใช่คนนี้ปะ จริงๆแล้วอ่ะ ปุ้ยเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียน คนเนี่ยตัวแสบเลย ผมมันไม่น่าไปหลงตัวไปช่วยมันเลย <coughs> นี่ค้างมาสามเดือนแล้วนะ จะจ่ายได้ยัง
นี่ต้องมาดักรอขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันโทรไปแกก็ไม่รับ ไปหาที่บ้านก็ไม่ออกมา นี่เงินไม่ใช่น้อยๆนะ ต้องสองสามหมื่น เห็นไว้ใจหรอกถึงให้ยืมอ่ะ ไหนบอกจะมาตั้งหลักทำงานไง
ก็หาอยู่ แต่มันหาไม่ได้ เข้าใจกันบ้างดิวะ
ไม่ใช่ละ นี่มันเจตนาไม่ดีเนี่ยว่ะ คิดจะยืมแล้วหนีเหรอ
ถึงจะมาทวงตอนนี้ฉันก็ไม่มีให้หรอกนะ
เดี๋ยวนี้อย่าบอกนะ ว่าเอาเงินไปซื้อมือถือใหม่อ่ะ
เอ้า ก็ของมันต้องใช้อ่ะเซาซีจังวะ น่ารำคาญ
เฮ้ย พูดงี้ได้ไงวะ เอามานะเว้ย
เฮ้ย อย่ามาคุกคามนะ ฉันแจ้งตำรวจแน่
เอาดิ แจ้งเลย เดี๋ยวฉันแจ้งกลับ พูดด้วยดีๆนะ อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนกันอ่ะ เฮ้ย จะไปไหน
เฮ้ย
นี่แกตบฉันเลยเหรอ
เออ เฮ้ย อย่ามาแตะตัวฉันนะ ฉันไม่ให้แล้วเว้ย โง่ให้เองทำไมอ่ะ โอ๊ย
จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ จะไม่คืนใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าอยากได้โทรศัพท์คืนก็หาเงินมา แล้วมันก็หายไปเลย ไม่ยอมเอามือถือคืนด้วย แล้วนี่มันมาสร้างวีรกรรมถึงที่นี่เลยเหรอครับ
อื้อหือ หนูก็คิดว่าพี่เป็นโจร ว่าและวันนั้นชวนไปแจ้งความไม่เห็นไปด้วยเลย
ที่จริงป้าไม่ต้องให้ไปก็ได้นะครับ มันควรเป็นของป้าซะด้วยซ้ำ
ก็ป้าไม่สบายใจน่ะทุกวันนี้ยังมาทวงอยู่หน้าร้านป้าเลย
ทำไมคนแบบนี้มันถึงหนังเหนียวก็ไม่รู้
สองหมื่น โอเค ที่เหลือเอาแค่นี้ก็ได้
นี่ทำไมแกมันหน้าด้านแบบนี้เนี่ย
ที่จริงป้าไม่ต้องให้ไปแล้วก็ได้นะ แล้วก็เงินแสนหนึ่งอะพี่ควรคืนป้าเข้าไปด้วย
ถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเองอะไม่ต้องพูดก็ได้นะ ส่วนแกบางนา ยิ่งกว่าลิ้นสองแฉกอีกนะ น่าสมเพช
อืม สองหมื่นก็ได้ แต่ได้แค่นี้นะ ป้าไม่มีให้แล้ว
ป้า
ป้าจะไปให้มันทำไม นางเนี่ยมันคนเนรคุณ คบไม่ได้
น่ารำคาญ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ฉันสงสัยกันเนี่ย เมื่อก่อนยังเข้าข้างมาเป็นปี่เป็นขลุ่ยอยู่เลย ทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้
คือว่า นี่จะให้ฉันหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ที่จริงอ่ะฉันอยากให้มากกว่านี้นะถ้าเธอไม่ได้เป็นคนยุให้ป้าลอตเตอรี่ฉันไปอ่ะ
ก็เธอเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเสนอป้าเขา ฉันก็แค่บอกป้าให้เปลี่ยนใจรับไว้เฉยๆ
ถ้าไม่ใช่เพราะเธอนะป่านนี้อ่ะเงินสองแสนเป็นของฉันละ
ก็ฉันรู้สึกว่าเธอแปลกๆ ไว้ใจไม่ได้ สุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย
แต่ตอนนั้นมันจำเป็นนี่ฉันหิวเหลือติดตัวอยู่แค่นี้เอาไงดีวะแต่ก็อีกตั้งเป็นอาทิตย์อะกว่าหวยจะออกแต่ถึงจะออกก็คงไม่ออกเลขนี้หรอกมั้งช่วงนี้ดวงซวยขนาดเนี้ยช่างมันเถอะตอนเนี้ยเอาให้อิ่มท้องก่อนดีกว่า
ได้แล้วเหรอคะ
นี่มันคนนั้นที่เคยช่วยเรานี่
ทำแบบแซ่บเลย
ป้าคะแล้วสรุปจะเอาไหมเงินอะเธอเป็นคนพูดให้ป้าลอตเตอรี่ฉันไปได้ก็ต้องเป็นคนพูดให้ป้าลอตเตอรี่มาคืนฉันได้เหมือนกัน
สองหมื่นตามนั้น
เออแต่ตอนเนี้ยมีเงินให้ฉันก่อนไหมฉันไม่มีเงินเลยอะ
ฉันโลภเองอะตอนนั้นฉันหน้ามืด สุดท้ายมันก็ไม่ให้ฉันสักบาท หนูขอโทษด้วยนะคะป้าหน่อง
นี่มันนี่บิดทุกคนเลยนะ สนิทไม่สนิทก็บิดหมด ไม่สลดก็บิดอีกอะทั้งที่ป้าช่วยมันขนาดนั้นน่ะ
ช่างเถอะเรื่องมันจะได้จบจบป้านะอยากค้าขายสงบสงบเงินที่ได้มาป้าก็เอามาต่อยอดทำร้านถือว่าได้ประโยชน์ร่วม
อยากจะรู้จริงๆ นี่ถ้าไม่ถูกรางวัลนะ จะได้เห็นสันดานคนแบบนี้ไหม แกนี่ก็อีกคนหนึ่ง
โทรศัพท์ใหม่มันลื่นว่ะ
ภูมิใจมากไหมกับเงินที่ได้จากการเอาเปรียบคนอื่นมาเนี่ย
ทำไม อิจฉาเหรอ
ใครไปอิจฉาแกหึ งานการก็ไม่ทำเงินแค่เนี้ยไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หมด
หมดตอนไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มีใช้ละกัน
ฉันไม่มีให้แล้วไหนบอกว่าสองหมื่นจะจบไง
ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเลขที่ฉันซื้อป้าจะมีปัญญาทำให้ร้านใหญ่ขึ้นไหม
ถ้าแกเป็นคนดีกว่านี้สักนิดไม่มาเหลี่ยมใส่ฉันอาจจะช่วยแกก็ได้
<laughs> ไม่ต้องมาพูดหรอกนะว่าจะช่วยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ฉันควรได้เพราะฉันเป็นคนซื้อเลขนั้นมา
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันอยากค้าขาย
ก็เห็นว่าร้านขายดีทุกวันนี่น่าจะมีเงินเยอะนะหรือถ้าไม่อยากให้เงินก้อนก็ให้ฉันกินข้าวฟรีทุกวันก็ได้
นี่ยังไม่ตายอีกเหรอ แล้วมาก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นอีก
จะมายุ่งอะไรกับฉันอีกเอามือถือฉันไปแล้วนี่
ฉันไม่ขอยุ่งกับแกละชาตินี้ชาติเดียวพอ ป้าต้องไปให้มันให้มันอดตายไปเลย
หืมไอ้ขี้ ทำไงดีวะ ไม่มีเงินแล้วอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา นี่ถ้าไม่จ่ายนะรอบหน้าฉันจะตัดนิ้วแก เฮ้ย
สมน้ำหน้า
จะรีบไปตายที่ไหนเนี่ย
ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้เสี่ยนายกำลังตามล่าตัวนางอยู่นะ
ถ้าเจอตัวนะเขาเอาตายแน่เลย
อย่างนี้ร้านป้าก็สงบสุขแล้วสิครับไม่มีมารมาวุ่นวายแล้ว
ช่วงนี้ป้าก็ขายดีขึ้นนะเงินที่ได้มาก็มาขยับขยายร้านแล้วก็แบ่งกันไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน
ว่าไปเนี่ยนะคนอย่างมันเนี่ยจะคิดได้ไหมก็ไม่รู้
นะคะพี่รับหนูเข้าทำงานเถอะนะหนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็บอกให้ออกไปไงร้านฉันไม่รับคน
งั้นฉันขอข้าวกินจานหนึ่งก็ได้จ้ะ
ออกไปแล้วเกะกะไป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 
อยู่ไหนวะเนี่ยนัดมาแล้วก็ไม่บอก
อุ้ย ลูกน้องเสียนายไหมอะ
หนูจ๊ะ ถ้าระหว่างนี้หนูยังลำบากอยู่ มากินข้าวที่ร้านป้า จนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะป้าหนูขอบคุณจริงๆค่ะ ถ้าตอนนี้ยังมีป้าหน่องอยู่อย่างน้อยฉันก็คงไม่อดตายอะ